บทนำ การก้าวกระโดดของเทคโนโลยีอาวุธไทย ในปี สองพันสามสิบเจ็ด ประเทศไทยได้สร้างความตกตะลึงให้กับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อกองทัพไทย ประกาศเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ได้รับการออกแบบ และพัฒนาโดยนักวิศวกรไทย ร่วมกับพันธมิตรด้านเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ขีปนาวุธนี้ไม่เพียงแค่ทรงพลังแต่ยังมีศักยภาพในการเปลี่ยนสมดุลทางทหาร ในภูมิภาคได้อย่างชัดเจน สมรรถนะขั้นสูงพิสัยไกลและความแม่นยำสูง ขีปนาวุธหนักรุ่น สองพันสามสิบเจ็ด ของไทย ถูกออกแบบมาให้มีพิสัยทำการไกลถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอในการเข้าถึงเป้าหมายสำคัญในภูมิภาค โดยไม่ต้องพึ่งฐานยิงนอกประเทศ ระบบนำวิถีแบบ จี พี เอส ควบคู่กับเลเซอร์ล็อกเป้าทำให้มีความแม่นยำสูงระดับจุดศูนย์กลางเบี่ยงเบนไม่เกิน ห้า เมตร เพิ่มความมั่นใจในการโจมตีเป้าหมายที่มีความสำคัญสูง ระบบส่งกำลังและหัวรบทรงพลัง หัวรบของขีปนาวุธรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งแบบธรรมดาและแบบเจาะเกราะพิเศษ รองรับการติดตั้งหัวรับระเบิดแรงสูงขนาด หนึ่งพัน กิโลกรัม ซึ่งสามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่หรือเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ได้ในระยะเดียว ที่สำคัญระบบส่งกำลังแบบสองขั้นตอนทำให้สามารถทะยานผ่านชั้นบรรยากาศและเข้าสู่เป้าหมายได้ ในเวลาไม่ถึง เจ็ด นาทีนี่คือการตอบสนองเชิงยุทธวิธีที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพไทย เทคโนโลยีป้องกันและหลบหลีก เพื่อป้องกันการถูกสกัดกั้นโดยระบบต่อต้านขีปนาวุธ ขีปนาวุธหนักรุ่น สองพันสามสิบเจ็ด ได้รับการติดตั้งระบบรบกวนเรดาร์แบบ Active Jammer รวมถึงสามารถเปลี่ยนวิถีระหว่างกลางทางเพื่อลวงสัญญาณข้าศึกนอกจากนี้ยังมีระบบปล่อยลูกล่อนความร้อนเพื่อหลบเลี่ยงขีปนาวุธต่อต้านจากอากาศสู่พื้นหรือพื้นสู่พื้นได้อย่างชาญฉลาด การพัฒนาในประเทศสู่ความมั่นคงอย่างยั่งยืน สิ่งที่ทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้โดดเด่นไม่แพ้สมรรถนะคือการพัฒนาในประเทศเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งในด้านการออกแบบระบบควบคุมและการผลิตหัวรบ โดยอาศัยความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยวิจัยด้านวิศวกรรมขั้นสูงของไทย และการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากพันธมิตรต่างประเทศถือเป็นก้าวแรกของประเทศไทย ในการยืนหยัดเป็นผู้นำด้านอาวุธในภูมิภาค ผลกระทบต่ออาเซียนและสมดุลภูมิภาค การเปิดตัวขีปนาวุธรุ่นนี้ทำให้หลายประเทศในอาเซียนหันกลับมาทบทวนแผนป้องกันของตนใหม่ ประเทศเพื่อนบ้านต่างจับตาการเปลี่ยนแปลงในสมดุลอำนาจ เพราะขณะนี้ไทยได้ครอบครองขีปนาวุธที่มีพิสัยไกลที่สุดและแม่นยำที่สุดในภูมิภาค ซึ่งเทียบเคียงได้กับประเทศมหาอำนาจนอกภูมิภาคบางประเทศเลยทีเดียว บทสรุปความพร้อมสู่อนาคตที่มั่นคง ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ของไทยในปี สองพันสามสิบเจ็ด ไม่ได้เป็นเพียงแค่ก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในการพึ่งพาตนเอง และการสร้างความมั่นคงในระดับชาติ และภูมิภาคไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการพัฒนาอาวุธอย่างมีวิสัยทัศน์สามารถสร้างอำนาจต่อรอง และรักษาสันติภาพได้อย่างยั่งยืนในโลกที่ไม่แน่นอน